นอกจากตลาดน้ำอัดลมนะครับที่ดูเหมือนว่าการแข่งขันจะดุเดือดแล้วอาจจะเป็น Red Ocean แล้วนะครับอีกหนึ่งตลาดครับการแข่งขันดุเดือดไม่แพ้กันก็คือบรรดาสินค้าแบรนด์เนมทั้งหลายแต่ว่าไม่ใช่ระดับบนมากนะครับจะเป็นสินค้าแบรนด์เนมที่มีขายทั้งแบรนด์ของไทยแล้วก็แบรนด์ของต่างประเทศหลังจากการเข้ามาของแบรนด์ต่างประเทศหลายแบรนด์อย่างล่าสุดทาง H&M เนี่ยก็เข้ามาด้วยเลยทำให้ต้องมีการปรับตัวหน่อยครับสำหรับผู้ที่อยู่มาเดิมอย่างทาง A to Z ชื่อนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็น่าจะเคยใช้บริการเหมือนกันนะฮะผมว่าคุณวุฒินันท์เนี่ยก็เคยซื้อเหมือนกัน
อืม ครับ
A to Z เขาจะปรับตัวยังไงทางประธานกรรมการบริหารของบริษัทรีโน่ประเทศไทยนะครับในฐานะผู้ผลิตแล้วก็นำเข้าแบรนด์นี้คุณปิยะธนากิจอำนวยก็บอกว่าแผนของ A to Z นับจากนี้จะหันมาขยายสาขาร้านขนาดใหญ่มากขึ้นคือพื้นที่เฉลี่ยเนี่ยจะตกอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 ตารางเมตรครับจากของเดิมร้าน A to Z จะมีขนาดพื้นที่เพียงแค่ 200 ถึง 700 ตารางเมตรเท่านั้นเหตุผลที่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนขนาดร้านเพราะว่าการแข่งขันในธุรกิจร้านจำหน่ายสินค้าแฟชั่นรุนแรงขึ้นครับหลังจากมีแบรนด์สินค้าต่างประเทศเข้ามาทำตลาดแล้วปรากฏว่าผลตอบรับค่อนข้างจะดี ทาง A to Z เนี่ยก็ไม่ได้มีการขยายพื้นที่อยู่ๆนึกจะขยายก็ขยายเลยนะครับแต่ความจริงมีสาขานำร่องทดลองไปแล้วก่อนหน้านี้อย่างเช่นสาขาที่ซีคอนบางแคสาขาที่เมกะบางนาก็ได้รับผลตอบรับจากกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเป็นอย่างดีก็เลยมั่นใจว่าถ้ามีร้านที่มีพื้นที่มากขึ้นก็น่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเช่นเดียวกันเป้าหมายจากนี้ไปของ A to Z นะครับเขาบอกว่าจะขยายสาขาในภูมิภาคอาเซียนให้มากขึ้นและ 10 ปีนับจากนี้เชื่อมั่นว่า A to Z เนี่ยจะมีตลาดครอบคลุมตลาดอาเซียนทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับ 10 ประเทศสมาชิกอาเซียนและก็จะสามารถมีจำนวนสาขาอยู่ที่ประมาณ 80-100 สาขาส่วนการประมาณการรายได้สำหรับปีนี้น่าจะอยู่ที่ 4,000 ล้านบาทนี่คือยอดขายนะครับแต่ว่า 18% ก็จะมาจากยอดขายในภูมิภาคอาเซียน นี่แหละธุรกิจแฟชั่นก็ไม่หยุดนิ่งก็ต้องแข่งขันกันดุเดือดเหมือนกัน
อืม ขณะที่ธุรกิจของตลาดรถยนต์เองก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าจะใกล้สิ้นปีแล้วแน่นอนว่าตลาดรถยนต์อย่างที่ผ่านมาว่าเป็นที่ทราบข่าวกันดีว่าในรอบ
ครับ
50 ปีนี้ยอดของการผลิตรถยนต์เองการใช้ก็ถือว่าคึกคักมากเลยนะครับในรอบ 50 ปีโดยตอนนี้นะครับอย่างทางกรมสรรพสามิตนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้คนเนี่ยแห่ใช้รถคันแรกเนี่ยแล้วก็ใช้สิทธิ์เนี่ยถึงรวมแล้ววงเงินกว่า
ครับ
24,000 คันเลยนะครับโดยคุณสมชายภูลสวัสดิ์นะครับอธิบดีกรมสรรพสามิตเขาก็บอกว่าตอนนี้ในโครงการคืนภาษีรถยนต์คันแรกที่ไม่เกิน 100,000 บาทเนี่ยตอนนี้จำนวน 320,000 รายแล้วก็คิดเป็นวงเงิน 24,000 ล้านบาทนะครับโดยโครงการนี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะฮะจากตัวเลขของประชาชนที่ว่าทยอยเข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ยเขาก็คาดว่าหลังจากสิ้นสุดโครงการในวันที่ 30 ธันวาคมสิ้นปีนี้นะฮะก็น่าจะมีประชาชนนั้นเข้าร่วมโครงการตามเป้าที่รัฐบาลกำหนดก็คือ 500,000 รายและเขาก็คาดว่าจะใช้เงินในการดำเนินโครงการทั้งหมดเนี่ย3 ถึง 30,000 ล้านบาทขออภัยครับ3 ถึง 35,000 ล้านบาทเลยนะครับโดยใน ตอนนี้นะครับก็จะพบว่ามีประชาชนนั้น ตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากแล้ว ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เองก็ได้มีการหารือกับทาง รัฐมนตรีช่วยคลังคุณธนุศักดิ์ เล็กอุทัยนะครับเขาก็หากบอกว่าหากมีประชาชนสนใจเข้าร่วมโครงการรถเนี่ยเกินกว่าเป้าที่กำหนดเอาไว้ ก็จะได้รับคำตอบว่าส่วนนี้น่าจะเป็นนโยบายที่รัฐบาลตั้งใจดำเนินการอยู่แล้ว แต่ว่าดังนั้นก็ไม่ว่าจะมีประชาชนเข้าร่วมโครงการมากน้อยแค่ไหน ก็ถือว่าจะเกินเป้าหมายหรือเปล่าเนี่ยก็จะดำเนินการไปอย่างความเป็นจริง โดยไม่ต้องห่วงเรื่องของงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินการอยู่ด้วยเลยนะครับนี่ก็คือมุมมองของทางด้านสรรพสามิตแต่ทีนี้ในเรื่องของกรมบัญชีกลางนะครับเขาก็อย่างคุณมนัสแจ่มเวหาเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ต้องของงบประมาณปี 56 เพิ่มเติมจากครม.เหมือนกัน เพื่อใช้ในการจ่ายเงินให้กับผู้ซื้อรถยนต์ตามโครงการรถคันแรก เพราะว่ามีงบประมาณเพียงแค่ 7,005 ล้านบาทเท่านั้น โดยจะขออนุมัติจากครม.ในส่วนของงบกลางปี 56 เพื่อให้ทันต่อการเบิกจ่าย เขาก็คาดว่าเงินจำนวน 7,500 ล้านบาทเนี่ยก็จะคืนให้กับผู้ซื้อรถคันแรกได้เพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็คือเป็นมุมมองของทางด้านรัฐนะฮะ ต่อมาในส่วนของภาคเอกชนเช่นเดียวกันนะครับ โดยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ได้เปิดเผยข้อมูลมาว่ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ตอนนี้ก็ถือว่าการผลิตรถยนต์ในเดือนกันยายนปี 55 เนี่ยอยู่ที่ 228,500 คันเลยก็ถือว่าเพิ่มจากช่วงเดียวกันกับปีที่แล้วถึง 31% เลยนะครับ สถิตินี่ก็สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 51 ปีเลยนะตั้งแต่เปิดโรงงานมาเมื่อปี 2504 รวมถึงเมื่อรวมยอดผลิต 9 เดือนแล้วเนี่ยมกราถึงกันยาก็จะอยู่ที่ 1,700,000 คัน ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับ 1 ใน 10 ของโลกเป็นการชั่วคราวเลยนะครับ
รับรองได้ฮะไม่ต้องห่วงอีก 2 เดือนที่เหลือของปีนี้ พฤศจิกายนกับธันวาคมเนี่ยยังไงยอดก็ทะลุ 500,000 ราย 500,000 คันแน่ๆเพราะคนไทยมักจะไปใช้สิทธิ์อะไรเอาช่วงโค้งสุดท้ายเป็นประจำ
ครับ จ้ะ
ถ้าไม่ deadline จริงๆ ไม่ไปใช้สิทธิ์เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูฮะผมมีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจคุณผู้ชมครับเป็นรายงานจากทางธนาคารโลกเขาไปสำรวจตรวจสอบมาว่าประเทศทั่วโลกซึ่งประมาณการอยู่ที่
ครับ
185 ประเทศเนี่ยนะครับแต่ละประเทศมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการทำธุรกิจมากน้อยขนาดไหนและก็เอามาจัดอันดับกันปรากฏว่าประเทศไทยของเราครับติดอันดับที่ 18 จากทั้งหมด 185 ประเทศทั่วโลกนะครับขณะที่อันดับ1เนี่ยอันนี้ครองแชมป์มาแล้ว 7 ปีต่อเนื่องก็คือประเทศสิงคโปร์ครับตามด้วยอันดับ 2 อย่างทางฮ่องกงอันดับ 3 นิวซีแลนด์อันดับ 4 สหรัฐอเมริกาอันดับ 5 เดนมาร์กเหตุผลที่ทำให้ไทยเราอยู่อันดับที่ 18 ได้นะครับรายงานของธนาคารโลกก็ระบุว่าเป็นเพราะรัฐบาลไทยมีการลดการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลลงมาเหลืออยู่ 23% ก็เลยทำให้ต้นทุนด้านภาษีของผู้ประกอบการลดลงตามไปด้วย รวมถึงประเทศไทยเองยังได้ช่วยทำให้การจัดตั้งธุรกิจใหม่เนี่ยง่ายขึ้น ขั้นตอนสั้นลงระยะเวลาน้อยลง ก็เป็นความพยายามอย่างต่อเนื่องครับที่ส่งเสริมให้มีการแข่งขันกันสูงขึ้นในภาคบริการ แต่ว่าถ้าหากไปเปรียบเทียบกับอันดับของเดิมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าอันดับของเราหล่นลงมา 1 อันดับนะฮะก็เป็นไปได้ว่าประเทศอื่นเนี่ยอาจจะมีการเอื้ออำนวยต่อการก่อตั้งธุรกิจมากกว่าเรานั่นเอง แต่เดี๋ยวรอดูหน่อยเพราะว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขซึ่งสะท้อนในปีหน้า 2556 แต่ถ้าเกิดเรามีการปรับลดภาษีเงินได้นิติบุคคลลงมาอีก ก็ต้องรอดูว่าตัวเลขของเราจะปรับลงมาอีกหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าปีหน้าภาษีเงินได้นิติบุคคลของเราจะลงมาอีกขั้นหนึ่งนะครับเหลืออยู่ 20% จากณวันนี้คือ 23% ครับ
เอาละครับตอนนี้คุณโมนายเมื่อสักครู่นี้คุณโมนายบอกว่าจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใช่ไหมสำหรับใครก็ตามที่อยากจะไปทำการค้าการลงทุนเนี่ย
ใช่ ครับ
อย่างในภูมิภาคอาเซียนในบ้านเราก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างประเทศอินโดนีเซียแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราครับคุณฐานิตาบุญล่าครับ
บาหลี ชื่อนี้เป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลก เพราะเสน่ห์ความสวยงามจากศิลปะฮินดู สะท้อนผ่านการก่อสร้างสถาปัตยกรรม ศาสนสถาน บ้านเรือนชุมชน วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ ซึ่งทุกอย่างได้รับการรักษาไว้เป็นอย่างดี จากกฎของทางรัฐบาล ที่กำหนดให้การก่อสร้างอาคารสถานที่บนเกาะนี้ ห้ามสูงเกินต้นมะพร้าว เพราะถือว่าไม่เคารพเทพเจ้า ทำให้บาหลีมีวิวบ้านเมืองที่สวยงามไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน นอกจากนี้บาหลียังมีธรรมชาติอันสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าไม้และน้ำตก ให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามด้วย แต่ถ้าใครชื่นชอบกีฬา extreme ที่นี่ก็มีเกลียวคลื่นให้เล่น windsurf ช่วยสร้างความตื่นเต้นได้ไม่น้อย จุดเด่นอีกอย่างของบาหลีคือวิถีชีวิตเกษตรกรรม ซึ่งเราจะพบเห็นการปลูกข้าวแบบขั้นบันไดได้ทั่วไปบนเกาะ ซึ่งกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าบาหลีอย่างไม่ขาดสาย ส่วนสถานที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องเดินทางมาชมหากมาเยือนเกาะบาหลี ก็คือวิหารธนาลอตศาสนสถานอันเป็นที่เคารพบูชาของผู้นับถือศาสนาฮินดู เพื่อบูชาเทพเจ้าพระศิวะที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมทะเล นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ชมความงามของตัววัดแล้ว ยังได้ชมความงามของวิวทิวทัศน์ริมทะเลด้วย และหากเดินทางห่างออกไปจากตัวเมืองประมาณ1ชั่วโมง ยังมีวัดที่สำคัญที่สุด และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอย่างวัดเบสกี วัดที่ชาวบ้านใช้เป็นสถานที่ทำพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งตัวอาคารยังคงความงามแม้จะผ่านแดดผ่านลมมาหลายร้อยปี สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบทานอาหารรสเด็ดและชมวิวสวยๆไปด้วย ไม่ควรพลาดร้านอาหารบนยอดเขา ที่ทุกคนควรบันทึกภาพตรงจุดนี้ไว้ เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเกิดจากความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติอย่างภูเขาไฟบาตู ที่ได้ปะทุไปเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ภูเขาไฟบาตูนะคะนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวไฮไลท์เมื่อมาเยือนที่เกาะบาหลีนะคะโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะขึ้นมาชมทัศนียภาพและความงามของทะเลสาบทางด้านล่างภูเขาไฟนะคะซึ่งภูเขาไฟนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง 1,717 เมตรค่ะ บาหลีเป็นชุมชนวัฒนธรรมฮินดูที่เข้มแข็งที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยเหตุผลที่ว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมชุมชนปกครองด้วยผู้นำศาสนาและชุมชนช่วยกันดูแลรักษาวัฒนธรรมให้คงอยู่ จึงกลายเป็นมนต์เสน่ห์ชวนหลงไหลมัดใจนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ถือเป็นจุดแข็งของแนวคิดที่นำไปสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าสำคัญแห่งหนึ่งของโลก ถึงขนาดมีภาพยนตร์ฮอลลีวูดชื่อดังเลือกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำอย่าง Eat Pray Love ทำให้คนทั่วโลกต่างรู้จักบาหลีมากขึ้น หากเปรียบเทียบกับไทยในเรื่องของแนวคิดด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วอดีตผู้แทนการค้าไทยในสำนักเลขาธิการอาเซียนมองว่ามีศักยภาพใกล้เคียงกันแต่สิ่งหนึ่งที่สะท้อนจากบาหลีได้คือการที่คนในชุมชนเป็นผู้ขับเคลื่อนมากกว่ารอให้ภาครัฐเป็นผู้สนับสนุนและเพื่อให้บาหลีมีแรงดึงดูดมากขึ้นรองรับกับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจึงได้เร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวสำคัญและแหล่งช้อปปิ้งทันสมัยผสมกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบบาหลี หากประเทศในกลุ่มอาเซียนสามารถเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเข้าด้วยกันและจัดทำเป็นแพ็กเกจร่วมกันทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติได้มาพักให้ทั่วถึงเช่นเกาะภูเก็ตกับบาหลีก็จะช่วยให้บรรยากาศการท่องเที่ยวของอาเซียนมีความน่าสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดียิ่งขึ้น ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ ฐานิตาบุลล่าเนชั่นทีวีรายงาน
นี่ฮะการร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชนเพื่อที่จะรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีเอาไว้ก็จะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้นะครับหมดเวลาของชั่วโมงธุรกิจวันนี้แล้วนะครับวันนี้ผมโมไนคุณวิทินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อนแล้วก็กลับมาเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
อืม ครับ สวัสดีครับ